สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นี่วันนี้วันศุกร์แล้วนะครับ วันนี้วันศุกร์แล้วเรากำลังเดินทางนะครับ ไปบ้านกกอกนะครับผมไปบ้านกกอกตอนนี้แวะข้างทางนะครับนี่เรามาแวะ ซื้อไปฝากลุงพลกับป้านะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับไปทำกินเย็นนี้เนาะไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรกันนะครับ เรามาอยู่ที่ทองฟาร์มครับจำหน่ายหมูนะเดี๋ยวเข้าไปในร้านนี่ครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ อากาศค่อนข้างหนาวเนาะก็ใส่เสื้อหนาวนะครับ เข้าไปดูนะครับ ว่าเป็นเมนูอะไรนะครับ เดี๋ยวบ่าวนุจัดการเนาะยายครับยายได้ นี่ครับ เรามาดูหมูนะครับซี่โครงปะ
ฮะ
ซี่โครงซี่โครงหมู เดี๋ยวเราจะซื้อซี่โครงไปนะครับ เปลี่ยนเมนูนะครับ ก็แล้วแต่เชฟนุนะครับ จะทำอะไรจะทอดหรือว่าจะอ่อมจะนึ่งทำได้หมดนะครับ นี่นะครับ เนื้อหมูนะครับ สดๆเลยนะครับร้านนี้เป็นร้านประจำเนาะซึ่งเอ็มก็แวะโลจักบาทเนี่ยเอาสองโลซี่โครงสองโลนะครับ ก็แวะซื้อตลอดนะครับแม่น่าสิจำได้ดอก มาบัดใดก็ถ่ายคลิปตอนนั้น
ใช่ใช่จูค่ะใช่
นี่นะครับ ไม่ย่างเลยป่ะแม่
ได้
อืมอะไรกันเนาะไม่ย่างไม่ทอดก็อ้อมนี่แหละเนาะ
อืมมาทอดกะอ้อมบ่อ้อมกะทอด
อืมไก่ซ้ำ
ได้
โอ้เบิดพอดีอีกน้อยหนึ่งนี่นะเราซื้อซี่โครงไปนะครับซี่โครงหมูสองกิโลนะครับ
หน่อยนึง
เดี๋ยวเอาไปฝากทีมงานจักบาทไหม
ร้อยแปดสิบบวกสามร้อยหกสิบ
หนึ่งพันบาทนะครับโอ้สองโลนักตึงครับขายปุ๋ยพ่อโอ้ลงปุ๋ยป่ะแม่
หัวอาหาร
อ๋อหัวอาหาร
สี่ร้อยหัวอาหารหมูห้าหก
หนาววะแม่ช่วงนี้
เก้าสิบหนาว
อากาศเย็นเนาะ
อืม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้
บ่นานกับพ่อได้ขายอยู่
ขายดีปะ
กับพ่อได้ขายเบิด
อืมพอได้หมุนเนาะ
เออพ่อได้หมุนได้ใช้
แต่ว่าเบิดเบิดแล้วเราจะเอามาลงเนี่ย
เออมันเบิดแล้วก็เอาลงมาลง
อืม
มันบ่มีหมองไว้มันแคบ สถานที่มันแคบ
เพิ่นมาแต่ไสครับ สั่งมาแต่ไส
มาแต่สุพรรณสุหยังพุ่นละ
โอ้ สุพรรณบุรีนะครับ
อ่างทองพุ่นละ
ครับผมก็เป็นกำลังใจ
มาแต่มือกวานเขาจะห่อน
เป็นกำลังใจให้ยายนะครับให้ขายดีเด้อยาย
จ้า นี่หมอที่เห็น
ก็ สู้ชีวิตนะครับ ด้วยสภาวะ เศรษฐกิจแล้วก็โรคระบาดนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนนะครับสู้ชีวิต เพื่อ ปากท้องนะครับของตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับกำลังใจให้ทุกคนเนาะนี่นะครับได้มาแล้ว สองโลนะครับเดี๋ยวไม่รู้ว่าเชฟนุจะเอาไปทำอะไรนะครับ รอดูนะครับรอดู ข่าวข่าวนะครับของน้องแตงโมนะครับ ก็เอ็มก็เกาะติดข่าวอยู่ เกือบทั้งวันนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับครอบครัวของน้องแตงโมนะครับแล้วก็ ทีมงานค้นหานะครับก็ขอให้ปลอดภัยนะครับก็รอติดตามข่าวนะครับรอติดตามข่าวกัน ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว โอเคเนาะเดี๋ยวเอ็มจะขออนุญาตเดินทางฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ MU NINE Channel แล้วก็ฝากนะครับฝาก เพจ Facebook นะครับ เพจ Facebook อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสเนาะออกมาจากร้านละ เพจ Facebook นะครับ MU NINE นะครับผม MU NINE ตอนนี้ผู้ติดตาม หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าท่านแล้วนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับจากที่เอ็ม เพิ่งเริ่มทำแรกๆนะครับตอนนั้นผู้ติดตามร้อยกว่าคนนะครับตอนนี้ขึ้นมาแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับขอบคุณทุกกำลังใจเนาะเดี๋ยวเอ็มเดินทางไปแล้วไปเจอกันกกอกนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศระหว่างทางนะครับ ดูหลายมุมเนาะย้อนแสงหน่อย นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูรถนะครับ มาใหม่ รถกับสีเหลื่อมๆจักหน่อยครับ นะครับ เจ็ดแปดสองสามนะครับงวดนี้นะครับอย่าลืมนะครับ นี่เพิ่งไปเอารถมานะครับเพิ่งไปล้างมาสดๆร้อนๆเลยเอี่ยมๆ ไปลุยครับลุยกกอกนะครับรถลุยสายลุยนะครับนานๆล้างทีสองเดือน เดือนสองเดือนล้างทีหนึ่งนะครับ นี่ครับระหว่างการเดินทางนะครับนี่เราเปิดเพลง ป้าแตนนะครับผมขออ้ายได้บอกนะครับเพลงนี้เพราะมากนะครับฝาก เอฟ ซี เข้าไปฟังเข้าไปกด ติดตามกดไลค์กด Subscribe มนโอมนะครับก็ ขอแสดงความยินดีกับป้านะครับก็เห็นป้าได้รับโล่แล้วนะครับหนึ่งแสนซับทั้งสองช่องนะครับ ให้ดูบรรยากาศข้างทางไปด้วยนะครับ ขอบคุณสวรรค์ที่รู้ตนฉันใน นี้ ตอนนี้ก็สี่โมงจะห้าโมงแล้วนะครับ เอ็มก็ออกเดินทางมา ตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็จะเดินทางไปถึงกกอกนะครับ ก็ทุกวันหยุดนะครับ เอ็มก็จะเดินทางไปนะครับ ถ้าไม่มีภารกิจอะไร แต่ถ้ามีภารกิจเร่งด่วนสำคัญก็ไม่ได้ไปนะครับ แต่ช่วงนี้ยังไม่มีภารกิจเร่งด่วนสำคัญนะครับ ก็วันหยุดราชการนะครับ ก็ไป ประจำนะครับ อยู่ที่กกอกนะครับ หลายๆท่านก็คงจะเห็นเอ็มนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ อย่าจิ้มกันเหมือนเคย เด้อ ทอดกระเทียมก็อร่อยนะครับซี่โครงหมู คิดให้เฮาไปด้วยกัน รวมสร้างฝันวันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส มอบความรักให้เพียงเธอ ไม่เผลอนอกใจ
จะเหน็ดจะเหนื่อย
แค่ไหน จับมือฉันไว้นะคนดี อยากสิขอ ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขออีนายเอ๋ย ว่าหักน้องคนนี้ กันไปอีกเลย อย่าทิมกันเหมือนเคย
เด้อ
อยากที่
อยากสิขอ ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ช่วยเอ่ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้อ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอ เด้อ
โอเคนะครับ ไปเจอกันที่กกอกนะครับ
หมออยากจะบอก